หมู่บ้านดูอวนถีบในจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาขึ้นชื่อเรื่องปอเปี๊ยะคุณภาพสำหรับทำปอเปี๊ยะทอดและปอเปี๊ยะสดชาวบ้านหลายครัวเรือนได้มาทำปอเปี๊ยะให้เป็นธุรกิจครอบครัว หลายคนได้ให้สัมภาษณ์ว่าธุรกิจการทำปอเปี๊ยะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแทนการออกจากบ้านเกิดและครอบครัว
ចាប់ដើមធ្វើ តាំងពី ពុក ពី ម៉ែខ្ញុំ តគ្នា រហូតដល់ខ្ញុំ អាយុ13 ឆ្នាំខ្ញុំ ចាប់ផ្ដើម ប្រកប
เนื่องจากแม้จะเป็นธุรกิจที่หาเงินได้ไม่มากแต่ก็เพียงพอจะให้ชาวบ้าน
អើ ពីពួត យើងបាក់ ដល់
เลี้ยงปากท้องในครอบครัวได้
ពេលវៀតណាមចូលមកចាប់ផ្ដើមធ្វើ
ชาวบ้านจึงยินดีที่จะแสดงเอกลักษณ์ของตนผ่านอาหารที่พวกเขาทำและขายให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ให้มากขึ้น
តគ្នា ដល់ ធ្វើរហ ូត រហូតមក ទៅ ដល់ យូរយូរ ទៅគេធ្វើទៅខ្ញុំដល់ពេលខ្ញុំចាស់ចេះហើយខ្ញុំធ្វើអត់កើតខ្ញុំផ្ទេរដល់អំណាចឲ្យកូន។
ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวว่าบางวันขายของที่บ้านเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยียนเป็นครั้งคราวก็ขายอาหาร
លក់ នៅផ្ទះ ជួនកាលគេ ចង មកអញ្ចឹ ងគេ ទិញយើង ទិញខ្លះណា ហើយយើងទៅ ផ្សារ យើងលក់
ได้มากถึง 8,000 เรียวหรือประมาณ 2 เหรียญ
ដុំ វា បាន ប្រាក់ 6000 7000អញ្ចឹងទៅ។
รอยยินเป็นผู้นำชุมชนเล่าว่าเขากำลังพัฒนารวบรวมชาวบ้านเพื่อขายกระดาษสาซึ่งเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งของชุมชนโดยบอกว่าตนปรารถนาที่จะสะท้อนอัตลักษณ์ของเดือนเผือกหมู่บ้านผ่านกระดาษสา
រយៈពេល 100 ឆ្នាំកន្លង ហ្នឹង រយៈពេល 100ឆ្នាំ កន្លង មកហ្នឹង ចាស់ ចាស់ហ្នឹង គាត់បានផលិត សម្បក ណែម នេះឯង ក្នុង ឃុំ ក្នុង ស្រុកក្នុង ខេត្តគឺថាមានតែភូមិដូនទាវមួយផលិតសម្បកណែមនេះឯង
หมู่บ้านแห่งนี้เป็นพื้นที่เดียวในพระตะบองที่ผลิตกระดาษจากข้าวที่มีอายุเกือบ100 ปี
ហើយ ការផលិត បានមកហ្នឹង គឺ បាន មាន ថៅកែមួយ នៅផ្សារ បាត់ដំបងគឺ គាត់បាន
ในขณะที่ปอเปี๊ยะที่ชาวบ้านได้ทำในหมู่บ้านก็ทำง่ายและเป็นที่นิยมอย่างมากหากเราเปรียบเทียบการนำสินค้าเข้าจากเวียดนามคุณภาพของผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นของเราจะเหนือกว่าคู่แข่งอย่างมากและปรุงอาหารได้ง่ายกว่ามาก
មានឡាន ចាក់ មួយគាត់ ចែកចាយ ទៅខាង ប្រទេស វៀតណាម ទៅខាង ថៃ ទៅខាង ឡាវ ណា សម័យមុន មកហ្នឹងណា ដល់ បន្ត មក ទៀតហ្នឹង គឺ ក្រោយ 79ហ្នឹងអឺសម្បក ណែមដែល
ในช่วงฤดูฝนคนทำอาชีพนี้ไม่สามารถผลิตปอเปี๊ยะได้พวกเขาเรียกร้องให้องค์กรพัฒนาเอกชนได้จัดหาตลาดที่พวกเขาสามารถขายและขยายธุรกิจได้เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถขยายตลาดได้นอกจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในหมู่บ้าน
ផលិត នៅ ទីនេះ វា ខកខាន ចម្រើក បាន ប្រហែលជា ឆ្នាំ 80 8 អីហ្នឹង ចម្រើក សារ ជាថ្មី ទៀតមាន ច្រើន ដែរ ប្រហែលជាជិត80គ្រួសារ។
หากย้อนไปมองประวัติศาสตร์ของอาชีพนี้ชาวบ้านรายหนึ่งย้ำว่า
អារឿង ធ្វើនេះ វា ចំណាយ គ្នាត តែ 2នាក់ទៅ 3នាក់បាន
ก่อนการปกครองจากพลวัตก็มีชายคนหนึ่งซื้อปอเปี๊ยะจากหมู่บ้านไปแจกจ่ายให้ชาวเวียดนามด้วยต่อมาการผลิตก็ต้องระงับไปชั่วคราว
ស្រួលតែ2 នាក់មិនសូវ ស្រួល ទេ យើងកាលណា 2 នាក់យើង វាផា កម្លាំង មានតែអ្នក ហាទៅមាន អ្នកសា សបកគ្នា ទៅក៏វា រុះរេ ពេញដី ចឹងទៅ
และกลับมาดำเนินการได้อีกครั้ง ในปี
ខែវស្សាគឺយើង ធ្វើអត់ កើត
1980 โดยมีครอบครัวมากกว่า 80 ครัวเรือนที่ทำงานในธุรกิจนี้เพื่อเลี้ยงดูปากท้อง
ខែវស្សា គឺវា ពិបាក រឿង ភ្លៀងមកទៅយើងអត់បានធ្វើទេហើយម៉ួយក៏អត់មានដែរអញ្ចឹងទីផ្សារវាអត់មានសបកចែកចាយឲ្យម៉ួយ។
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580